คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมไม่เหมาะสมอาจไม่เหมาะสมกับเด็ก ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปีควรได้คำแนะนำ นะจ๊ะ
แมสเหรอ แมสเหรอ เห็นถอดหน้ากากกันเต็มไปหมดอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อมันมีเส้นบอกอยู่แต่มันมองเห็นอยู่ ผมนึกว่ามองไม่เห็นถ้ามองไม่เห็นก็ล่วงไปเลย
โอ้โหห้วยเสนง น้ำน้ำไม่ล้นครับน้ำไม่ล้น
ไม่ล้นไม่ล้นเออไม่ล้นไม่ล้น
ไม่ล้น ไม่ล้นไม่ล้น
ไม่ล้นไม่ล้นไม่ล้นแต่มันเพิ่งล้นนะดูดิน้ำยังมีอยู่เลย
น้ำเพิ่งล้น
อ้าว
เพิ่งล้นเสร็จ
เออมันอาจจะหายไปแล้วก็ได้
ดูยังมีคนเล่นน้ำอยู่
จับปลาไม่ได้ไม่เล่นน้ำได้เล่นน้ำข้างบนอันนี้จับปลา จับปลาไม่คงไม่ได้เอาไปกินหรอกเอาไปเล่นเฉยๆ
<laughs> จับปลาเล่นเฉย
เออ ก็เล่นแล้วก็เอาไปปล่อยแล้วมันก็ตาย นั่นแหละมันอยู่ในน้ำน้ำไม่ได้
ๆ
ตีไรมึงออกมาดิออกมาดิ
<laughs>
เด็กมันสนุกเด็กสนุกกันไง
เอออยู่แล้วตอนเด็กอะสนุกอยู่แล้ว
ก็เล่นจริงๆเขาเล่นกันสนุกใจเลยนะแล้ว เอาไปเลี้ยงว่าตายหมดอะปลาบ้านกูยังไม่รอดเลย
ไม่รอด
ดูดิ อ๋ออย่างเงี้ย
เทศบาลสามเหมือนกันอะ มาแต่ไหนไม่รู้
แต่มันเยอะมันมันตัวเล็กๆนิดเดียวแหละ ปลาอะไรวะมัน
ป่าอะไรก็ไม่รู้อะท่านผู้ชมว่า ไป
ปลานี่แหละแต่มันไม่หยุดน่ะ มันว่าย
อู้ วันนี้เราก็อยู่กับต้องช่องอะไรฮะช่องอะไร
ไม่รู้ขี้เกียจลืมชื่อ
<laughs> ช่องอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดู
ไม่ต้องขึ้นไอ้
<laughs> ขึ้นง่ายๆเองไม่เห็นยาก
ใครมาเด็กลูกอมบอกให้ทำความสะอาดเขาบอกให้สะอาดสะอาดแต่ไม่เอาลูกอมเปลือกลูกอมมาทิ้งอะไรวะ
ก็ต้องไปตัดออกเนาะ
ไม่หรอกก็มันมันก็คือเรื่องจริงอะ
<laughs>
ลงไปดูอีกรอบไหมตรงนู้น
ลงไปดูอีกรอบแล้วนี่บันไดก็มี
เฮ้ยปลา เฮ้ยปลาไม่เต็มเลยดูดิ ไม่ใช่ ถ้ากูไม่พิธีกรคลิปเต้ เจ้าของช่องไม่ทำคลิปล่ะ ฮะ
ก็ทำคลิปอยู่นี่
อ๋อนี่ไง ดูดิ
โอ้ปลาติดแล้ว
จะออกไม่ออกด้วย
ไปครับพี่น้อง
ตัวอะไรอยู่วะนะ ติดแล้วปลาช่อน นี่ตัวอะไรเดี๋ยวมันมันเงี้ย
ตัวอะไรวะปลาปลา
ตัวไอ้ไหลนี่
ปลาอะไรไม่รู้
กล้องลงไปในน้ำเลย
เอ้ยกล้องไม่ได้กันน้ำได้ ในท่อมีอะไรครับพี่น้อง
มีปลา <laughs> มีปลา
มีปลา
ในท่อมีงูมั้ง
เฮ้ย
ไม่แต่มันอย่างนี้นะ พูดตัวตัวไปเอกเลย
อะไรตัวบักเอก
นู่นไงปลา
โอ้ตัวบักเอกเลยครับ มีอยู่
ตัวอะไรเนี่ยทำไมมันอย่างเงี้ยทำไมมันเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย ไม่เก่ง
โอ้อะไรครับพี่น้อง
เอาใช่เอาสวิงมาจับแม่งกลับบ้าน เอออยู่ในท่อไม่ใช่อะไรดูดิ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมีตัวนี้ด้วยเหรอ
ไอ้ท่อ
ไอตัวดูดฝุ่นอ่ะเห็นมีตัวไอ
ปากกา
เหมือนปลาจะสนใจ
ปลาปลาสนใจครับ แต่ว่าน่าสนใจที่สุดก็คือปลา
ไอ ไอตัวที่มันดูดพื้นมันมีด้วยอะตรงเนี้ย
ไม่รู้อะเผื่อเขามามาปล่อย
มันอยู่ข้างใน ตัวดูดพื้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยว่ายมาละ
ปลาทำความสะอาดมั้ง
เออบ้านผมก็มี
ในตู้ปลา
ไปจุดไง
<laughs> ไปอีกแล้ว
ทำความสะอาดอีกแล้ว กระโดดตรงนู้นน่าจะจมไป รองเท้าน่าจะเปียกกลับบ้านอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าให้ใส่รองเท้าแตะมา จะจะได้ไม่เออเปียกฟรี
ไม่ดีเลย เดินต่อไม่มีปลาเลยยังจะถ่ายจะมีอะไรให้ถ่ายเลยถ่าย
ไม่รู้อะ
จะไปทำอะไรได้วะนอกจากว่ากินก็น่าจะกินไปได้จริงนะ
ปลาพวกนี้กินไม่ได้หรอกนอกจากเลี้ยง
เออจะกินอะไรอีกอะตัวเล็กกระตุ้ยเดียว ในท่ออีกแล้วโอ้
ในท่อมีเยอะครับพี่น้อง
เออ
มาเที่ยวทั้งทีก็ถ่ายให้คนดูเขาเห็นบ้าง เห็นแต่หน้ากูเดียว <laughs>
มึงก็ให้มันเห็นหน้าตัวเองด้วยไม่ใช่ไม่ให้เห็นเว้ย มาทีต้องถ่ายรูปอย่างนี้เลยไม่รู้มันอะไรนะ
ก็ไม่รู้อะธรรมดา
ถ่ายอะไรกันบนไม่เห็นนี่นี่ถ่ายแบบนี้
ไม่รู้
ใช่กูได้ นะครับ นี่ frame rate มันไม่วืดวัดเหรอ
frame rate สามสิบ
โอ้ยตัวดีใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
ว้าว
ทำอะไรวะนะ
ทำอะไรกันอะเออ มันทำอะไรกัน
มันจะมุดน้ำเฮ้ยแต่ก็น่าน่ามาจับจริงๆนะ น่ามาจับไปเลี้ยงสามสี่ตัวเฮ้ยตรงนี้มันไปไม่ได้เดี๋ยวมันติด
<laughs> ติดดิน
ไอ้ว่าแปลว่าไอ้ตัวตรงนี้ต้องต้องอย่างนี้แน่เลย
เยอะ ออกมาเยอะเลยครับพี่น้อง
ตัวตรงนี้น่าน่าจะไปไหนไม่ได้อยู่แต่ตรงนี้นี่ไงเฮ้ยตัวอะไร
นี่ปลาตัวใหญ่หรือเปล่า ปลาอะไร เฮ้ยปลาตัวใหญ่
อ้าว มันยังไม่ตายเหรอเพื่อน เอาเอายัง
ไปแล้วครับพี่น้อง
ยังอยู่ในท่ออีกแล้วจ้า
อยู่ในท่อ
ท่อ ไปไม่ได้ใช่ไหม หมดไม่มีอะไรขึ้นไปดูข้างบนต่อไป
<laughs> ขึ้นไปดูข้างบน
ไป
บันไดเขาก็มีให้ขึ้น แต่เราก็มาขึ้นแบบนี้ครับ <laughs> ฉลาดครับพี่น้อง
หยุดตรวจไป ไปหยุดตรวจซะมึงอ่ะไป
หยุดตรวจ หยุดตรวจอะไร
ไม่รู้ กูรู้แล้ววิธีการทำเขาถ่ายรูป ไปยืนข้างหลังเฟรมครับ
<laughs>
เอ้ากัดฟังเล่นคัดสุดยอดเลยด้วย เต้ลงไปสักรอบไหม
ไม่ลงไม่ลง
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ